สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งอีกหนึ่งบริการของธนาคารออมสินนะคะ gsbnow การแจ้งเตือนเงินเข้าออกของบัญชีธนาคารออมสิน ผ่านไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเรานะคะ อีกหนึ่งบริการของธนาคารออมสินนะคะ gsbnow การแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของบัญชี เงินฝากสลากออมสิน บัตรเดบิต บัตรเครดิต สินเชื่อ และก็บริการออนไลน์อื่นๆนะคะ เพียงแค่เรามีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ก็สามารถ add friend ไปได้เลย เดี๋ยวเราจะให้ คิว อาร์ Code นะคะ และแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า gsbnow เขาสามารถทำอะไรได้บ้าง อันแรกเลยนะคะ แจ้งเตือนทุกความเคลื่อนไหวของบัญชีบัตรเดบิต บัตรเครดิต สินเชื่อกดเงินสดนะคะ ข้อ สอง นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นของธนาคาร ข้อ สาม นะคะ ค้นหาสาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม ข้อ สี่ นะคะ แชทสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการสมัครใช้บริการนะคะ สามารถ add คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือจะไปตามลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ก็ได้นะคะ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ Code หรือเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ หนึ่ง นะคะ กดคำว่าจัดการบัญชีนะคะ ขั้นตอนที่ สอง นะคะ ผูกบัญชีหรือบัตรนะคะ หรือสลากออมสินของเราที่ต้องการดูข้อมูล ขั้นตอนที่ สาม นะคะ คลิกปุ่มเพิ่มบัญชีเงินฝาก เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ เลขที่บัญชีจะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ ถ้าจะเพิ่มบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดนะคะ ก็จะมีเลขหน้าบัตรทั้งหมด สิบหก ตัวนะคะ ขั้นตอนที่ สี่ นะคะ เมื่อกรอกหมายเลขบัญชีหรือเลขบัตรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ให้กดปุ่มตกลงเลยค่ะ แค่เท่านี้นะคะ เราก็ถือว่าสมัครการใช้บริการเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปที่ธนาคารเลย และก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ก็สามารถรู้การเคลื่อนไหวของบัญชีของเราได้เลยนะคะ ใครที่ติดขัดขั้นตอนไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เราจะได้ช่วยหาคำตอบมาให้คุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ